ล้างคราบน้ำยาเคลือบที่เรียกว่ากันซึมหินแกรนิตผิวหยาบ จะเริ่มจากการใช้น้ำยาขจัดคราบแว็กเรียลลี่คลีนเนอร์ ลอกน้ำยาเคลือบที่ทาไว้ออก จะต้องทำไปทีละแผ่นอย่างที่เห็นนะคะ เมื่อเราได้พื้นผิวหินแกรนิตผิวหยาบกลับมาดังเดิมแล้ว ก็จะต้องทำความสะอาดขจัดคราบด้วยน้ำยาขจัดคราบมันและน้ำยาขจัดคราบปูนเรียลลี่คลีนเนอร์ เพื่อให้ผืนผิวหินแกรนิตผิวหยาบสะอาดที่สุด มาดูผลงานที่ได้ ฝากติดตามช่อง เรียลลี่คลีนเนอร์ เซอร์วิสเซลล์ ด้วยนะคะ